เฌอร่าบอร์ดโปรมีนวัตกรรมอะไรใหม่ ดีกว่าตัวเดิมยังไง และนำไปใช้ส่วนไหนของบ้านได้บ้าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Jarerat ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เกดค่ะ วันนี้นะคะเรามาพูดถึงเฌอร่าบอร์ดโปรกันนะคะ ว่าเฌอร่าบอร์ดโปรเนี่ยมีอะไรใหม่ และหลักๆนะคะ งานที่ใช้ของเฌอร่าบอร์ดโปรนะคะ ก็จะมี 3 ประเภทด้วยกันก็คืองานฝ้าเพดาน งานผนังและงานพื้นค่ะ เฌอร่าบอร์ดโปรนะคะ มีความแข็งแรงทนทาน ติดตั้งง่ายและรวดเร็วนะคะ สามารถใช้งานภายนอกได้นะคะ จึงเป็นที่นิยมในการตกแต่งสวนต่างๆ ทั้งภายนอกและภายในค่ะ นวัตกรรมใหม่นะคะที่ทางเฌอร่านะคะ เพิ่มลงไปในตัวเฌอร่าบอร์ดโปรนะคะ ก็คือนวัตกรรมไฟเบอร์เทคนะคะ ที่ไปจัดการเรียงตัวของเส้นใยนะคะ โดยนวัตกรรมนี้นะคะทำให้ตัวเฌอร่าบอร์ดโปรนะคะ ดีกว่าบอร์ดธรรมดายังไงไปดูกันค่ะ และข้อแรกเลยนะคะก็คือเหนียวเจาะไม่แตกนะคะ เนื่องจากมีการเรียงตัวของเส้นใยไฟเบอร์เทคนะคะทำให้ตัวเฌอร่าบอร์ดโปรเนี่ยมีความเหนียวมากขึ้น ถึงแม้ว่าจะยิงสกรูชิดขอบขนาดไหนนะคะ ก็จะทำให้เกิดโอกาสแตกเนี่ยน้อยลงค่ะ และ2นะคะผิวเรียบเนียนถึง 10 ไมครอนนะคะ เมื่อเทียบกับวัสดุอื่นๆ เช่นกระดาษ A4 วัดได้ 6 ไมครอนนะคะ และกระเบื้องทั่วไปวัดได้ 15 ไมครอนค่ะ และ 3 นะคะ ประหยัดสีได้มากถึง 20% นะคะ เพราะผิวที่เรียบเนียนไม่ขรุขระทำให้การดูดซึมสีเนี่ยน้อยลง และทำให้ประหยัดสีมากขึ้นกว่า 20% โดยมีการทดสอบจากผู้รับเหมามากกว่า 100 รายค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราได้รวบรวมไอเดียการใช้เฌอร่าบอร์ดโปรนะคะ ในการตกแต่งบ้านมาให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะคะ ทั้งงานฝ้าเพดาน งานพื้นและงานผนังค่ะ และถ้าหากลูกค้าท่านไหนนะคะ มีข้อสงสัยนะคะ เกี่ยวกับตัวเฌอร่าบอร์ดโปรนะคะ สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือติดต่อสอบถามได้ที่ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ